ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้อง มื้อนี้ฮ้อน โอ้ สิเป็นลม เป็นวินวินเวียนเวียนแล้วล่ะ ฮ้อนหลาย อากาศบ้านเฮา พี่น้อง เป็นคือจั่งได้ยินข่าวว่าแผ่นดินไหวเนาะ อยู่ไกลๆ พุ้น ทางเฮามันแล้วบ่ได้รู้สึกดอก แต่ว่าคนนี่ล่ะเป็นวินวินพี่น้อง มันเป็นนำอากาศฮ้อนเนาะ แม่จันเป็นรู้สึกได้ว่าเจ้าของเป็นวินเวียนหัว พุ้นน่ะ ออกมาอยู่ทางนอก ลมมาแล้วไคแน่พี่น้องเอ้ย ลมธรรมชาติ หายใจโล่งจักหน่อย ว่าหั้นวินวิน วินวิน มันฮ้อนเนาะ มันอ้าวอยู่ในบ้าน มันฮ้อน เปิดพัดลม ลมฮ้อนวือวือมาหาเจ้าของ คนเฮาก็สิเกิดการบ่สบายเกิดขึ้น อากาศก็เปลี่ยนแปลงหลายพี่น้อง คันหนาวก็หนาวคัก คันฮ้อนก็ฮ้อนแฮง ปรับสภาพร่างกายเจ้าของบ่ทัน คลิปนี้ก็ออกมายืนยันตัวตนเนาะค่ะ ครีเอเตอร์คนบ้านๆ บ่ได้ยืนยันตัวตน ตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องทำงานส่ง บ่ยามเช้าก็ยามเที่ยงยามบ่ายไป แล้วแต่โอกาสเนาะ ออกมาอยู่ต้นฮ่ม ต้นมะเฟือง เพิ่นกำลังออกดอก ยามเป็นหน่วย หน่วยหลายหลาย หน่วยดกหลาย แต่ว่าคนก็บ่ค่อยนิยมกินเนาะค่ะเนาะ ต้นมะเฟือง สมัยก่อนก็มีแทบสิทุกบ้าน เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยมีแล้ว น้องกัปตัน สวัสดีครับ น้องกัปตันคนหล่อ หลานชายยายจันทร์ ก็สิพากันไปธุระมื้อนี้ เดินทางไปธุระจักหน่อยพี่น้อง อากาศก็ฮ้อน แต่ก็จำเป็นต้องไปเนาะ ลมขึ้นพี่น้อง ฮ้อนหลาย ลมขึ้น เป็นวินวิน เป็นวูบวูบวาบวาบนั่นล่ะ ก็เลยรู้สึกว่า คือแม่นแผ่นดินไหวทางอื่น เฮาก็รู้สึกได้ แบบว่าบ้านเฮามันหลังเตี้ยหลังต่ำเนาะ มันเลยบ่รู้สึกโคลงเคง แต่เจ้าของนี่ล่ะเป็นวินวิน คนในโตเจ้าของเนาะค่ะ รู้สึกได้อยู่เด้อค่ะ ดูแลตัวเองเนาะค่ะ อยู่ทางกรุงเทพฯ เพิ่นว่ากระทบหลาย ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากข่าวเนาะ เฮาได้ยินแต่ข่าว ก็บ่ได้เห็น บ่มีตึกสูงๆ ดอกอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา แต่ว่าก็อันตรายคือกันเนาะค่ะ ก็อย่าให้มาใกล้เถาะ ขอให้ปัดเป่าไปเด้อ ลูกหลานอยู่กรุงเทพฯ ก็ขอให้ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ขอให้ปลอดภัยทุกคน เกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้นก็ดูแลตัวเองเนาะค่ะ คนอยู่ตึกสูงๆ นั่นแหละ น่าย้านพี่น้อง ตึกสูงๆ ก็สิรู้สึกได้เนาะ เพราะว่ามันสิโคลงเคงโคลงเคงล่ะ ก็ดูแลตัวเองทุกผู้ทุกคน ขอให้ปลอดภัย เฮาก็ได้ยินแต่ข่าว ก็บ่อยากให้มีเกิดเหตุการณ์อันตรายอิหยังเกิดขึ้นกับผู้ใดดอกค่ะ เป็นลูกเป็นหลานไผก็บ่อยากให้ได้ยินข่าวเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า ยายจันทร์ก็มารายงานตัวกับพี่กับน้องเฮาคือเก่าจ้า สวัสดีค่ะ